จะให้รออีกนานแค่ไหนอันตรา ไม่รู้เหรอว่าผมรอคุณมาตลอด ผมรอคุณมาสามร้อยหกสิบห้าวันรอมาเพื่อถึงวันนี้
ท่านครับนี่ของท่านครับ
คุณลุงท่านที่เคารพ เราได้ส่งค่าเค้กให้ตรงต่อเวลาที่สถานที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายค่าเค้กให้เรา สามพันห้าร้อย รูปีเป็นเงินสด จ่ายมาตามที่ตกลงกันไว้ และฉันจะรอข้างนอก ออกมาจ่ายเงินซะดีๆ ไม่งั้นฉันจะบุกเข้าไปข้างใน ฉันน่ะมั่นใจว่าคุณน่ะไม่อยากขายหน้าต่อลูกค้าของคุณถูกไหม
ฮะ
จับมือคนอื่นเขาแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ โอ๊ะ แล้วปล่อยมือแบบนี้ได้ยังไงกัน
ว่าไงนะ
ใช่ ฉันกำลังพูดกับลุง ฉันไม่ได้มาเพื่อสงบศึก ฉันมาเพื่อมาเก็บเงินลุง ฉะนั้นลุงก็จ่ายมาซะ มาจ่ายมา
จ่ายเงินเหรอ เอาใบเสร็จของเธอไปซะ แล้วก็ไปไกลๆจากที่นี่ ฉันไม่เคยกินเค้กรสแย่ขนาดนั้นมาก่อนในชีวิตฉัน น้ำตาลอะไรมากมายขนาดนั้นอยากทำให้ฉันเป็นเบาหวานตายหรือไง ครีมก็ใช้คุณภาพต่ำฉันไม่รู้นะว่าเธอใส่อะไรเข้าไปช็อกโกแลตปลอมเหรอฉันไม่รู้ว่าทำไมสะใภ้ฉันต้องไปสั่งเค้กมาจากบ้านเธอ
บ้านคนรวยในเมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นเขตไหนก็มาสั่งเค้กจากน้องสาวฉันชุดกีกันทั้งนั้นนั่นแหละเพราะว่าน้องฉันอบเค้กอร่อยที่สุดแล้ว แล้วก็อย่ามาหาข้ออ้างที่จะไม่จ่ายเงินเลยเข้าใจไหม ฟังให้ดีนะลุง การอบเค้กน่ะมันไม่ง่ายนะ ส่วนผสมก็ต้องใช้ตั้งหลายอย่างไหนจะน้ำตาลแป้งผงฟูเชอรี่ ฉันน่ะเอาเชอรี่สดๆมาทำเลยนะ
แป้งอินเดีย ใส่เค้กเนี่ยนะ ใช่การทำเค้กเนี่ยมันไม่ง่ายเลย เราต้องพยายามให้มากแต่เค้กรสชาติห่วยแบบนี้เนี่ยแหละที่ว่าของดี
หืม แล้วนี่อะไรอ่ะบอกมาสิ
บุฟเฟ่ของวันนี้
เผ็ดมากเลยนะ เฮ้ย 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 โอ้ นี่ หืม มันเยอะขนาดนี้เสิร์ฟไปได้ยังไงกันเนี่ย แล้วแกงโปฮาเนี่ยดูน่าเกลียดมากเลย
นี่คือเมนูของฉัน ฉันชิมแล้วมันเหมาะมาก แล้วมันก็อร่อยมากด้วย ภัตตาคารของเรามีชื่อเสียงดังไปทั่วอินโด
ก็อาจจะใช่ แต่ไม่มีใครจ่ายเงินซื้ออาหารพันนั้นหรอกนะฉันไม่ชอบเลยสักนิดเดียว ลุงไม่ชอบเค้กฉันแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับฉัน งั้นเราไปกินโปฮาที่แถวชับปันดูสิ ฉันไปกินมาเมื่อสองเดือนก่อน มันอร่อยสุดๆเลยล่ะที่จริงแล้ว ฉันชอบคาบีโดฮากับชับปันโปฮา มาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ แต่ฉันขอบอกเลยนะว่าโปฮาของลุงเนี่ย เทียบไม่ติดเลยสักนิดเดียว ลุงขายอาหารห่วยๆแบบนี้เนี่ยนะ มันชนะใจ
นี่เงิน สามพันห้าร้อย รูปี แล้วก็ทริปให้อีกห้าร้อย เอาไป แล้วก็ออกไปซะ
คนอย่างฉันน่ะไม่รับเงินใครฟรีๆหรอกนะ คนบางคนก็ไม่เห็นค่าของเงินและนี่ก็คือเงินค่าแรง ที่น้องสาวฉันทำงานมาอย่างหนัก อืม ค่าเค้ก สามพันห้าร้อย ฉันรับแค่ สามพันห้าร้อย ขอบคุณค่ะ เอเจรอจดหมายอยู่ฉบับหนึ่งทั้งปี เขาอยู่ก็เพื่อวันนี้
ใช่แล้ว อักชัดเคยทำตามคำขอของอันตราทุกอย่างมันเป็นเหตุผลที่ก่อนจะตาย อันตราเขียนจดหมายเอาไว้ เธอให้จดหมายนั้นไว้กับเพื่อนชื่อปาโลมี ปาโลมี หลังจากวันเกิดของอักชัด ปาโลมีจะส่งจดหมายของเขาตามที่อันตราฝากเอาไว้แล้วอักชัด ก็ทำตามที่เธอขอ หลังจากนั้นไปตลอดปีเลยล่ะ
เขาเย่อหยิ่งชะมัดญาติเลยเอาแต่ว่าคนอื่นอยู่เรื่อยเจอฉันหน่อยละเป็นไงฮะกล้าว่าเค้กของน้องฉันเหรอ แต่ว่าแกงโปฮานั้นอร่อยจริงๆอ่ะ ไว้วันหลังมาสั่งกินดีกว่าโอ้โอ้ เออขอขอโทษค่ะฉันซุ่มซ่ามเอง เออฉันผิดเองค่ะคุณฉันขอโทษนะคะ วันนี้น่ะฉันเจอตาลุงคนหนึ่งหาเรื่องนะคะแต่ว่าตาลุงคนนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารดังนะสิคะ โอ้ยฉันก็เลยไม่สบายใจอ่ะขอโทษนะคะ
พวกผู้ชายนี่ยิ่งโตยิ่งแก่แต่ว่าดูเธอสิอายุมากขึ้นแต่หน้ายังเด็กเหมือนเดิมเลย
ปารมี ไง
อืม
สบายดีหรือเปล่า
ฉันสบายดีแล้วเธอล่ะ
อืมนั่งก่อนนะนั่งก่อน
ขอบคุณนะ อืม เธอดูดีนะ แต่หน้ามุ่ยเหมือนเดิมเลย เป็นอะไรหรือเปล่า
เออเปล่านี่ คือฉันไปเจอเด็กบ้าคนหนึ่งเข้านะ
นี่ไปโกรธคนนอกอีกแล้วเหรอ ไปโกรธเด็กที่เรียกเธอว่าลุงสินะ อ๋อใช่ใช่ฉันเพิ่งเจอมานะเพิ่งทะเลาะกันมาใช่ไหมเป็นอะไรนะ
ฉันว่ายายเด็กนั่นน่ะแปลกนะ ที่จริงเออ ช่างมันเถอะ แล้วมาที่นี่ทำไมล่ะ สบายดีนะ
อักชัด ฉันมาที่นี่ทุกปีแต่ว่าเธอนะ เธอ จำไม่ได้หรือยังไง เมียของเธอ อันตราเพื่อนของฉันนะ เธอได้มอบหมายหน้าที่ให้กับฉันเอาไว้
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอเองเหรอที่ส่งมา ทำไมไม่บอกฉันล่ะปาโลมี
เพราะอันตราขอฉันเอาไว้
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกวันนี้
เพราะว่านี่เป็นจดหมายฉบับสุดท้ายแล้วนะสิ จดหมายมันมีข้อจำกัดนะอักชัด แต่ช่างมันเถอะฉันขอตัวก่อนนะอย่าลืมอ่านมันด้วยล่ะ ขอให้โชคดีนะ
ด้วยความเคารพนะคะ เราส่งเค้กตรงต่อเวลา ตรงสถานที่ เป๊ะๆเลย
นี่มันบ้าอะไรกัน
อักเชิดมีอะไร
นี่ไม่ใช่จดหมายของอันตรา นี่คือบิลค่าเค้กของยายบ้านั่นไง
เด็กคนนั้นเดินมาชนฉันนะ ฉันว่าเราคงจะเผลอสลับจดหมายกันนะสิ
ปะลงมี
เออ
ยายเด็กนั่นไปไหนล่ะ
เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อย และแม่จะต้องดีใจแน่ๆ เพราะว่าเราทำตามสัญญาว่าจะไม่ก่อเรื่องอีกต่อไปได้ยังไงล่ะ
ตั้งแต่ฉันเจอยายนั่นฉันก็เจอแต่เรื่อง นี่เธอ นี่เธอ นี่เรียกยายนั่นให้หน่อยสิ เรียกเลย
เฮ้ยอะไรนั่นเหรอ
นี่เธอ รอก่อนนะ หยุดรถเลย
นี่มันอะไรกัน ตอนแรกก็ไม่ยอมให้เงิน นี่จะมาทวงเงินคืนอีกเหรอ มันเป็นเงินของชุดกีนะ ฉันไม่มีทางคืนให้หรอกตะลุงเอ้ย ไม่มีทาง
เฮ้ย นี่ นี่ไปต่อเลยนะ เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยลำบากจริง
ตื้อเก่ง
โถ่เฮ้ย วันนี้ฉันมาเจอคนโง่แบบนี้ได้ยังไงนะ
อะไรกันอะ จะมาฆ่าฉันเพื่อเงินหรือยังไง ฉันก็บอกแล้วไงว่านี่น่ะเงินค่าเค้กของน้องสาวฉัน ฉันไม่มีทางคืนให้หรอก ปล่อยอยู่นี้เลย โอ๊ย นี่เอาคืนมานะ จะไม่ฟังใช่ไหม โจรค่ะ เขาเป็นโจรค่ะ โจร
ฉันต้องการสิ่งนี้ไม่ใช่เงิน นี่จดหมายของฉัน
นี่ลุง เสี่ยงตายขนาดนี้เพื่อจดหมายฉบับนี้เนี่ยนะ อาจตายได้เลยนะเนี่ย
อักชัด
ฉันตายแน่ ถ้าฉันไม่ได้จดหมายนี้ ผมพร้อมจะแต่งงานใหม่แล้ว
นี่อักชัด โอ้โห นี่อักชัด นี่พูดจริงๆงั้นเหรอ แม่จะได้สะใภ้ใหม่แล้วใช่ไหมและลูกสะใภ้ลูกก็จะได้แม่สามีใหม่ด้วยใช่ไหมฮะอักชัด
ผมไม่มีทางพูดโกหกหรอกครับแม่ ผมจะแต่งงานใหม่ภายในสิบห้าวันนี้
อะไรกันน่ะทำไมอยู่ดีๆเอเจยอมแต่งงานใหม่ขึ้นมา ภายในสิบห้าวันละเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดเอเจของฉัน ฉันสัญญานะว่าจะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต แต่ว่าฉันต้องจากเธอไป ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ เธออาจจะไม่ให้อภัยฉัน ปาโลมีน่าจะบอกสินะวันนี้เป็นจุดหมายสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันก็เลย อยากจะขอโทษ เป็นครั้งสุดท้ายฉันขอโทษนะ ฟังนะสูทดำที่ฉันให้เธอไว้มันเหมาะกับเธอมากเลย เธอไม่ต้องร้องนะ แล้วก็เช็ดน้ำตาด้วย ขอบคุณ ที่ยอมรับฟังฉัน หลายปีแล้วนะที่ฉันทิ้งเธอไป แต่ว่าฉันมั่นใจ ว่าเธอยังรักฉันจากใจจริง แต่ว่าอักชัด ฉันไม่อยากจะให้เธอจมปลักกับอดีต ฉันไม่อยากให้เธอต้องเศร้าอีกแล้ว ฉันอยากจะให้เธอยิ้ม ฉันอยากจะให้เธอเริ่มใหม่เพื่อฉัน เธอจะต้องทิ้งชีวิตเก่าๆเพื่อฉัน มันได้เวลาแล้วนะ ที่เธอจะต้องเดินหน้าต่อไป จดหมายของฉันจะเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเธอ แต่ฉันจะปลดปล่อยเธอแล้วนะอักชัด ฉันขออย่างหนึ่ง ฉันขอให้เธอหาผู้หญิงที่ดีๆแล้วก็แต่งงานซะ เราสองคนเลิกยึดติดกับอดีตได้แล้ว ฉันเจ็บปวดมาก ฉันเขียนจดหมายต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันขอละอักชัด แต่งงานใหม่เถอะนะ เพื่อฉัน หลังจากที่ได้จดหมายนี้สิบห้าวันเธอจะต้อง ทำสิ่งที่ฉันขอไว้นะอักชัด
ฉันเอาเงินมาได้แล้วเห็นมา นี่ ตอนแรกน่ะคิดว่าจะทวงไม่ได้แล้วซะอีก แต่ทันทีที่เห็นตาลุงนั่นน่ะ พี่ก็กลัวขึ้นมาเฉยเลย แต่พี่ก็ต้องใจดีสู้เสือ เธอรู้ไหมว่ายังไง พี่น่ะรีบลงมือใช้ฝีปากในการทวงเงิน <laughs> แต่รู้อะไรไหม เพราะว่าเธอน่ะต้องลำบาก เพราะว่าพี่ตลอดเลย ไหนจะโดนแม่ว่า จะโดนคนนอกต่อว่า เพราะว่าเธอน่ะช่วยพี่มาตลอด เธอเองก็มีนิสัยที่ชอบออกตัวแทนพี่อยู่เสมอเลย เธอไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะ
หาผู้หญิงดีๆแล้วก็แต่งงานด้วยซะ คุณจะต้องทำตามที่ฉันขอนะ
คุณอาจจะหัวเราะผมนะอันตรา ผมฟังคุณมาตลอด ผมทำตามคุณต้องการมาตลอด แล้วคุณก็เอาแต่ใจแบบนี้ไง ผมภูมิใจนะที่ผมรักคุณ และผมก็สัญญากับคุณว่าผมจะอยู่กับคุณจนตาย แต่คุณก็เขียนจดหมายนี้มา คุณทำให้ผม ผมใจสลาย ผมทั้งเสียใจและเสียหน้า คุณหน้าซื่อๆแบบนี้แต่กลับเจ้าเล่ห์นะ คุณเจ้าเล่ห์มากเลย ผมเพิ่งรู้ตัว ว่าคุณเก่งมาก อันตราจินดาว คุณเจ้าเล่ห์มาก